เขาตั้งคำถามเขาฝากมาถามคุณไอติมและพลพรรครักเครื่องจักรสีส้ม
ค่ะ
ถามว่า ต้นทุนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่ใฝ่หากันนั้น ถ้ามันจะต้องจ่ายถึง
15,000
15,700 ล้าน มันก็มีคำถามที่ต้องถามกันดังๆในสถานการณ์อย่างขณะนี้ประเทศไทยคุ้มไหม
ค่ะ ไหวไหมคุ้มไหม
เจาะลึกทั่วไทย inside thailand คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันก่อนคุณภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าได้ข้อสรุปแล้วจะแก้รัฐธรรมนูญต้องทำประชามติก่อน3ครั้งด้วยกัน
3 ครั้งคิดดูใช้ตังค์เท่าไหร่
ครั้งแรกถามคำถามเดียว
ค่ะ
ยกเว้นหมวด1หมวด2เห็นว่าควรจะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่ บนเงื่อนไขไม่แตะหมวด1หมวด2นะ ครั้งที่2จะไปถามชาวบ้านว่าไอ้เรื่องสสรสภาร่างรัฐธรรมนูญกลุ่มคนที่จะเข้ามาทำหน้าที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จะมาอย่างไรจะมาจากไหน ครั้งที่3เอาร่างที่เสร็จสรรพเรียบร้อยไปถามกันอีกทีร่างออกมาอย่างนี้เอาไหม
เอาไหมรับไหม
ในบัดดลสวสมชายแสวงการก็เปิดการแสดงทันที ถกเถียงทางความคิดขึ้นมาทันที ตั้งคำถามว่าคุ้มไหม ราคาที่ต้องจ่าย
ค่ะ
ย่อเรื่องคุณสมชายแกก็บอกว่าถ้าจะต้องทำประชามติ3ครั้งและถ้าจะต้องตั้งสสรขึ้นมาทำหน้าที่ในการยกร่างใหม่ ค่าใช้จ่ายในการนี้นะมันต้องใช้รวมกัน 15,700 ล้านเป็นค่าทำประชามติครั้งละ 3,500 3 ครั้งใช้งบ
ค่ะ หมื่น
10,000 กับ 500 ล้าน
ใช่ค่ะ
เลือกตั้งสสรทั้งประเทศในกรณีที่สสรมาจากการเลือกตั้ง
ทั่วประเทศ 5,000 ล้าน
อีก1ครั้งก็ 5,000 เงินเดือนสสรและค่าอื่นๆเป็นเวลา1ปี200ล้านเบ็ดเสร็จ
ค่ะ ค่ะ 15,700 ล้านคุ้มไหมกับราคาที่ต้องจ่าย
เราจะต่อสายไปที่คุณพริษฐ์ วัชรสินธุโฆษกพรรคก้าวไกล เราจะ รับคำถามที่รับฝากจากประชาชนไปถามคุณไอติมนะครับว่า
ใช่ค่ะ
15,000 ล้านมันคุ้มไหมสังคมควรมองเรื่องนี้อย่างไร
ไปกันที่คุณพริษฐ์วัชรศิลป์เลยนะคะสวัสดีค่ะคุณไอติมคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
ครับ จะตอบคำถามสวสมชายอย่างไรดี 1.57 หมื่นล้านคุ้มไม่คุ้ม มองอย่างไร
ครับก็ความจริงจุดยืนของพรรคก้าวไกลอาจจะเริ่มต้นตรงนี้ก่อนนะครับว่าเพื่อให้ทำความเข้าใจนะครับว่าพรรคก้าวไกลเราก็อาจจะเห็นตรงกับรัฐบาลนะครับว่าควรจะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งก็แตกต่างมุมมองของคุณสมชายนะครับแต่
ครับ ครับ
ค่ะ
เราก็มีจุดยืนที่แตกต่างจากรัฐบาลไปบ้างนะครับไม่ว่าเกี่ยวกับตัวคำถามประชามติที่ทางคณะกรรมการศึกษาของรัฐบาลเคาะออกมานะครับหรือว่าจุดยืนของพรรคที่มองว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมันควรจะถูกร่างโดยสสรที่มาจากการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
100% ซึ่งเป็นจุดยืนที่ทางรัฐบาลนั้นยังไม่ได้ยืนยันว่าเห็นตรงกับเรานะครับดังนั้นเนี่ยความเห็นมันเลยอาจจะแบ่งออกเป็น3ฝ่ายก็คือในฝ่ายของก้าวไกลในฝั่งของรัฐบาลแล้วก็ในฝั่งของคุณสมชายและก็สวบางท่านครับ
ครับ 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 ครับ
ถ้าจะตอบคำถามคุณสมชายก่อนนะครับว่า
ครับ
คำถามที่ตั้งมาว่ามันคุ้มค่าหรือไม่เนี่ย
ครับ
เวลาประเมินความคุ้มค่าเนี่ยก็อาจจะต้องประเมิน2ด้านด้วยกัน
ครับ
ด้านที่1คือประโยชน์ที่จะได้นะครับว่ามันมากน้อยแค่ไหนอีก
ค่ะ
อืม
ด้านหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายที่จะตามมานะครับ
ครับ
ค่ะ
ในส่วนของประโยชน์ที่ได้เนี่ยทางพรรคก้าวไกลก็มองว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมันเป็นภารกิจที่สำคัญในการฟื้นฟูประชาธิปไตยนะครับอาจจะมี3เหตุผลประกอบด้วยกัน
ครับ ครับ
เหตุผลที่1เนี่ยคือเราเห็นว่าปัญหาของรัฐธรรมนูญ60เนี่ยมันเป็นปัญหาทั้งในส่วนของ ที่มากระบวนการแล้วก็ในส่วนของเนื้อหา ซึ่งมันทำให้การแก้ไขรายมาตราเพียงเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ
ครับ อืม
ในส่วนของเนื้อหาเนี่ยเราเห็นว่ามันมีหลายมาตราที่มันเป็นปัญหาที่มันพัวพันกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบางมาตราที่อาจจะมีการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพได้รัดกุมน้อยกว่าฉบับก่อนๆนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นหลายมาตราที่มีการออกแบบสถาบันทางการเมือง
ครับ อืม ครับ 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 ครับ
ที่อาจจะยังไม่ได้มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยมากพอหรือว่ามีกลไกตรวจสอบถ่วงดุลที่ไม่เพียงพอนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
วุฒิสภาเองที่มาจากการแต่งตั้งแต่ว่ามีอำนาจค่อนข้างสูงนะครับในการจะขัดขวางเจตนารมณ์ของประชาชน
ครับ ครับ
หรือไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญและก็องค์กรอิสระที่อาจจะมีกระบวนการแต่งตั้งรับรองที่ประชาชนก็ตั้งคำถามถึงความเป็นกลางนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยพอเนื้อหามันมีปัญหาในหลายส่วนที่มันพัวพันกันเนี่ย
ครับ
จะแก้แค่รายมาตราเนี่ยมันอาจจะมีความท้าทายในเชิงเทคนิคทางกฎหมายนะครับว่ามันพัวพันกันหลายหมวดหลายมาตรา
ครับ ครับ
ในส่วนที่2เนี่ย นอกเหนือจากปัญหาในส่วนของเนื้อหาแล้วเนี่ยอย่างที่กล่าวไว้คือรัฐธรรมนูญ60 ก็มีปัญหาในส่วนของที่มากระบวนการด้วยถูกขีดเขียนโดยคนไม่กี่คนที่แต่งตั้งโดยคณะรัฐประหารนะครับแล้วก็ผ่านประชามติปี
ครับ
59 ที่ก็เป็นประชามติที่ไม่ได้เสรีและเป็นธรรมตามมาตรฐานประชาธิปไตยสากล
ครับ ครับ
ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย ต้องการจะไม่รับร่างก็ไม่สามารถรณรงค์ได้อย่างเสรีมีหลายคนที่ถูกจับกุมดำเนินคดีนะครับดังนั้นเนี่ยเหตุผลสำคัญข้อที่1ก็คือว่าพอมันมีปัญหาเช่นนี้เนี่ยทั้งในส่วนของเนื้อหาที่พัวพันกันในส่วนของที่มากระบวนการเนี่ยมันเลยทำให้ทางออกเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
การแก้ไขรายมาตราเพียงเดียวเนี่ยไม่เพียงพอแต่มันต้องมีการจัดทำฉบับใหม่นะครับแต่ก็ต้องเป็นฉบับใหม่ที่มีทั้งที่มากระบวนการเนื้อหาที่มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนข้อที่2เนี่ย ถ้าพูดในเชิงยุทธศาสตร์นะครับก็ต้องบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยการแก้ไขรายมาตราเนี่ยมันเจออุปสรรคก็คือวุฒิสภานั่นเองนะครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราไปค้นดูเนี่ยในสภาชุดที่แล้วนะครับมีการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญไปทั้งหมดเนี่ย26 ฉบับนะครับ
อืม
ถ้าเราไปดูใน 26 ฉบับเนี่ยมีแค่ฉบับเดียวที่ผ่านไปได้ก็คือเรื่องของระบบเลือกตั้งแต่ความจริงแล้วใน
ครับ
26 ฉบับนะครับมี 19 ฉบับนะครับที่มีสสเห็นชอบเกิน2ใน3พูดง่ายๆคือเกิน2ใน3ของตัวแทนประชาชนทั้งซีกรัฐบาลฝ่ายค้านเนี่ยเห็นตรงกันว่าควรจะแก้
ครับ
19 จาก
ครับ
26 ฉบับแต่ว่ามันไปติดอุปสรรคว่ารัฐธรรมนูญ60 เขียนไว้ว่าจะแก้ได้เนี่ยต้องมีสว1ใน3เห็นชอบดังนั้นเนี่ยเราเลยเห็นว่าการแก้รายมาตราที่ผ่านมาเนี่ยมันไปติดอุปสรรคเรื่องของ คะแนนเสียงของสวนะครับดังนั้นเนี่ยในเชิงยุทธศาสตร์ในการจัดทำฉบับใหม่เนี่ยก็น่าจะมีความตรงไปตรงมากว่า
ครับ อืม
ส่วนประเด็นสุดท้ายที่จำเป็นต้องพูดจริงๆนะครับว่า ผมคิดว่าคุณสมชายก็อาจจะไม่สามารถพูดแทนสวทุกคนได้ เพราะถ้าเราย้อนไปดูเดือนพฤศจิกาปี
ครับ
63 นะครับมีการลงมติโดยรัฐสภานะครับทั้งสสและก็สวในวาระหนึ่งเนี่ยที่พิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งหมด7ร่างเนี่ยปรากฏว่า2ร่างนะครับ1ร่างเสนอโดยพรรคเพื่อไทยอีก1ร่างเสนอโดยรัฐบาลณเวลานั้นนำโดยพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ครับ ครับ
ที่เกี่ยวกับการตั้งสสรมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยปรากฏว่าเห็นชอบกันเนี่ย 88% แล้วก็
ครับ
79% นะครับ
ค่ะ
ใน2ร่างนี้เนี่ยในรัฐสภารวมถึงส่วนใหญ่ของสวด้วย
ครับ
แน่นอนคุณสมชายอาจจะเป็นคนที่ลงมติไม่เห็นชอบแต่ก็เป็นเสียงส่วนน้อยของสวดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการจัดทำฉบับใหม่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทั้งสสและสวเนี่ยเคยลงมติเห็นชอบกันมาอย่างค่อนข้างท่วมท้นแล้วในรัฐสภาเมื่อปี
อืม อืม ครับ ครับ
2563 นะครับดังนั้นเนี่ยผมย้ำว่าอันนี้คือประโยชน์ที่จะได้ทั้งในเชิงหลักการและก็ในเชิงยุทธศาสตร์ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ย
ครับ
ก็เข้าใจดีนะครับว่า ในการจัดทำประชามติแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ตามมานะครับผมคิดว่ามันก็มี2อย่างที่เราสามารถทำได้นะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งความจริงแล้วก็ต้องยอมรับว่าก็เป็นทางวุฒิสภาเองที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับแนวทางแบบนี้
ครับ
อย่างที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่องจำนวนประชามติความจริงพรรคก้าวไกลเนี่ยเราพูดมาตลอดนะครับว่าในเชิงของกฎหมายเนี่ยหรือว่าความจำเป็นทางกฎหมายเนี่ย2ครั้งก็เพียงพอแล้ว
ครับ
ก็คือครั้งหนึ่งหลังจากที่ยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องมาตรา
ค่ะ
256 เพื่อให้ตั้งสสรเข้าไปและพอผ่าน3 วาระเนี่ยรัฐธรรมนูญมาตรา
ครับ
256 วงเล็บ 8 มันบังคับว่าต้องทำประชามตินะครับอันนั้นคือ
ครับ
หลีกเลี่ยงไม่ได้ส่วนอีกครั้งหนึ่งก็คือเมื่อสสรยกร่างฉบับใหม่เนี่ยก็ต้องมีการจัดทำประชามติหลังจากนั้นเพื่อถามประชาชนว่าจะรับร่างหรือไม่ฉะนั้นเนี่ยเรามองว่า2ครั้งเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าถูกบังคับโดยกฎหมายแล้วก็สอดคล้องกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่บอกว่าต้องทำ1ครั้งก่อนมีสสรแล้วก็1ครั้งหลัง
ครับ ครับ ครับ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยที่มันมีข้อถกเถียงว่าอาจจะต้องทำเพิ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเป็น3ครั้งเนี่ยก็เพราะว่าสมาชิกวุฒิสภาหลายท่านไปตีความคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ไปบอกว่าต้องทำเพิ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตอนแรกก่อนที่จะยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าสู่รัฐสภาเลยทำให้ในปี
ครับ ครับ
64 เนี่ยทางสมาชิกวุฒิสภาบางส่วนก็เลยไม่ลงมติเห็นชอบในวาระ3 ให้กับร่างที่เกี่ยวกับสสรดังนั้นเนี่ยเหตุผลที่เราต้องทำประชามติเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็มาจากการที่ว่าเรากังวลว่าถ้าเรายืนยันคำเดิมว่าทำ 2ครั้งและยื่นร่างเข้าไปเนี่ยสมาชิกวุฒิสภาจะไม่ให้ผ่าน
อืม อืม ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยการทำเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็มาจากการที่ว่าสวเนี่ยบอกว่าต้องทำนะครับ
อืม
ส่วนเหตุผลที่2สั้นๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
คืออีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถประหยัดงบประมาณได้เนี่ยคือการจัดประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งในระดับอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นครับ
อืม พร้อมกับการเลือกตั้งระดับไหนก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมคะถ้ามีเลือกตั้งก็เอารวมไปเลยทีเดียวอืม
ใช่ครับ ซึ่ง ถ้าคุณดนัยคุณอมรรัตน์จำได้เนี่ยพรรคก้าวไกลเคยเสนอไปเมื่อปลายปี 65 นะครับยื่นเป็นญัตติในสภาเลยให้จัดประชามติรอบแรกเนี่ยพร้อมกับการเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมปี 66 ไปเลย
ครับ
มันจะได้ประหยัดเวลาและก็ประหยัด
ค่ะ
ครับ
งบประมาณ
ครับ
ปรากฏว่าสภาผู้แทนเห็นชอบอย่างเป็นเอกฉันท์นะครับเดือนพฤศจิกา 65 แต่ไม่ผ่านเพราะว่าสวไม่ให้ผ่านนะครับ
ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะกังวลเรื่องงบประมาณเนี่ยความจริงต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย กลุ่มคนบางส่วนไม่สามารถเหมารวมสวทุกท่านได้นะครับแต่ว่า
ครับ
มันก็มาจากการตัดสินใจของสวหลายท่านที่ทำให้ณเวลานี้โรดแมพในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมันมีบางขั้นตอนที่มันเพิ่มขึ้นมาหรือว่ามี
ครับ
งบประมาณบางส่วนที่อาจจะยังประหยัดได้ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
บวกลบคูณหารแล้วยังเราทางเราก็ต้องยืนยันครับว่ามันเป็นภารกิจสำคัญในการฟื้นฟูประชาธิปไตยดังนั้นมันก็มีความคุ้มค่าเพียงแต่ว่ามันมีงบประมาณส่วนไหนที่สามารถประหยัดได้บ้างอันนี้เราก็ยินดี
ครับ โอเค โอเค
พูดคุยครับ
มันก็เป็นรายละเอียดที่ต้องมานั่งดูกันแต่ถามคุณไอติมนิดหนึ่งถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราต้องทำประชามติมากมายก่ายกองขนาดนี้ไหมครับ
คือถ้าเป็นแก้รายมาตรานะครับมันก็ขึ้นอยู่ว่าไปแก้ส่วนไหนนะครับ ทางรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนด มาตรา 256 กำหนดไว้ว่าถ้าแก้บางอย่างก็ไม่ต้องทำประชามติถ้าแก้บางอย่างก็ต้องทำนะครับ
ครับ อ๋อ
สิ่งที่ถ้าจะแก้เราต้องทำเนี่ยก็มี 2-3 ส่วนนะครับเช่นถ้าไปแก้ในหมวด
ครับ
1 หมวด 2 อันนี้ต้องมีการทำประชามติหลังจากผ่าน 3 วาระของรัฐสภา
ครับ
ถ้าไปแก้เกี่ยวกับกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเช่นไปแก้เรื่องของมาตรา 256 หรือไปแก้เรื่องการให้มีสสรเนี่ยอันนี้ก็ต้องมีการทำประชามติ
ครับ ครับ
หรือว่าถ้าเป็นการแก้ที่ไปกระทบต่อคุณสมบัติผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือไปกระทบต่ออำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระอันนี้ก็ต้องมีการทำประชามติ
ครับ ครับ
เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยการแก้รายมาตราก็ใช่ว่าจะไม่นำไปสู่การทำประชามติเลยแต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่า
ครับ โอเค โอเค
ในเมื่อมันมีปัญหาหลายอย่างที่มันพัวพันกันนะครับและความจริงอันนี้ไม่ได้เป็นแค่จุดยืนของก้าวไกลแต่สภาเคยมีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาศึกษา
ครับ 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 ครับ
8 เดือนมีรายงาน
ครับ
600 หน้า
ครับ
ค่ะ
ช่วงปี 63 ถึง 64 ว่า
ครับ
โอ้
แต่ละมาตรามีปัญหาอะไรบ้างเนี่ยแล้วก็เสียงส่วนใหญ่ก็สรุปร่วมกันว่าจำเป็นต้องมีการจัดทำฉบับใหม่
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับเอ๊ะถ้าเช่นนั้นนะคุณไอติม เราจะกินข้าวทีละคำเราแก้รายมาตราก็ได้เริ่มจากอะไรที่มันซีเรียสซีเรียสสักนิดหนึ่งก่อนอะไรที่มันเป็นปัญหาเฉพาะหน้าที่จะต้องไปแตะมันก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยไล่กันไปเรื่อยๆเพื่อเลี่ยงกับขั้นตอนกระบวนการที่ต้องใช้เงินลงทุนมากมายมหาศาลมันจะดีกว่าไหม
เงิน ประหยัดงบด้วย
มันจะประหยัดกว่าไหมมันจะดีกว่าไหมมันจะง่ายกว่าไหม
เห็นยังไงคะเชิญค่ะ
ครับคือผมคิดว่าอาจจะไม่ใช้คำว่ากินข้าวทีละคำแต่ว่าทางก้าวไกลมองถึงกระบวนการคู่ขนาน ครับในมุมนึงเนี่ยเรายืนยันว่าก็ต้องมีการจัดทำฉบับใหม่ดังนั้นอันนั้นก็ต้องเดินหน้าต่อไป
กระบวนการคู่ขนาน
ค่ะ
แต่ระหว่างทางเนี่ยอะไรที่มันเป็นปัญหาเร่งด่วนเนี่ยก็จะต้องพยายามแก้ไขรายมาตราไปก่อน
ทยอยทำ
ครับ
นะก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาก้าวไกลก็ยึดคตินี้มาโดยตลอดนะครับอย่างเช่นการพยายามยกเลิกมาตรา
ครับ
272 ที่ให้อำนาจสวเลือกนายกแต่ว่าโอเคนะเวลานี้มันก็ใกล้จะหมดอายุแล้วนะครับ
ครับ ครับ
หรือไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขเรื่องของอำนาจวุฒิสภาแก้ไขเรื่องที่มาของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระเป็นต้นอันนี้ก็เป็นการแก้ไขรายมาตราที่พรรคก็มีการยกร่างอยู่นะครับแล้วก็
ครับ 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 ครับ
เตรียมที่จะยื่นนะครับเพื่อให้มันเดินหน้าไปคู่ขนานกับการจัดทำฉบับใหม่แต่ผมก็เชื่ออย่างนี้เลยครับคุณดนัยว่า
โอเค ครับ
มันก็จะไปเจออุปสรรคเหมือนเดิมเหมือนกับ 26 ร่างก่อนหน้านี้
ครับ
ก็คือว่าพอเป็นการแก้ไขรายมาตราเนี่ย มันถึงแม้ว่าสภาผู้แทนอาจจะเห็นชอบอย่างท่วมท้นเนี่ยแต่มันก็จะไปติดว่า 1 ใน
โอเค
3 ของสวเห็นด้วยหรือไม่และที่ผ่านมาเนี่ยหลายครั้งเวลายื่นแก้รายมาตราเนี่ย
ครับ ครับ
ในช่วงปี 63 64 เนี่ย สิ่งที่เป็นเหตุผลที่สมาชิกวุฒิสภาบอกว่าไม่ให้ผ่านบางครั้งนะครับก็เป็นการบอกว่าจะมีการร่างฉบับใหม่อยู่แล้วจะมาแก้รายมาตราทำไมนะครับ
ครับ โอเค
ดังนั้นเนี่ยมันก็ผมถึงบอกว่าการจัดทำฉบับใหม่เนี่ยความจริงมันเคยได้รับเสียง
ครับ
88% กับ 79%
ครับ
นะครับจากสมาชิกรัฐสภาทั้งสสและสวมาแล้วก็เลยคิดว่าเป็นเป้าหมายที่เราควรจะยึดถือร่วมกันครับ
ครับ ครับ ครับครับเมื่อสักครู่คุณไอติมบอกว่าจะดำเนินการแบบคู่ขนานขณะที่ผลักดันเรื่องแก้ทั้งร่าง ก็จะทยอยเสนอแก้เป็นรายมาตราที่มัน เป็นประเด็นเฉพาะหน้ากันไปก่อนแล้วก็จะทำคู่ขนานกันไปใช่ไหมครับ
ครับคู่ขนานกันนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้แน่นอนโฟกัสมันอาจจะไปอยู่ในส่วนของ เรื่องของการจัดทำฉบับใหม่นะครับเพราะว่าทางคณะกรรมการศึกษาก็เพิ่งเคาะ
โอเค
คำถามประชามติรอบแรกออกมาซึ่งทางพรรคก้าวไกลก็มองว่าเป็นคำถามที่น่ากังวล
ครับ
และก็เป็นคำถามที่มันอาจจะไปกระทบต่อความเป็นไปได้ในการจัดทำฉบับใหม่นะครับเพราะเรามองว่าคำถามประชามติรอบแรกนะครับคุณนายมันควรจะเป็นคำถามที่เปิดกว้างนะครับพูดง่ายๆคือเพื่อให้คนที่
ครับ อืม
เห็นตรงกันในภาพรวมว่าควรมีการจัดทำฉบับใหม่เนี่ยแม้จะเห็นต่างกันในรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอำนาจสสรที่มาของสสรก็ดีเนี่ยสามารถมาโหวตเห็นร่วมกันได้นะครับเพื่อให้ประชามติมีโอกาสที่จะผ่าน
ครับ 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 ครับครับ
แต่ว่าคำถามที่คณะกรรมการเคาะออกมาเนี่ยเป็นคำถามที่เขียนไว้แคบแล้วก็มีเงื่อนไขเพิ่มเติมเข้าไปเรื่องการล็อกเนื้อหาหมวด1หมวด2มันเลยเกิดคำถามหรือว่าข้อกังวลขึ้นมาว่าสมมติประชาชนคนหนึ่งมีจุดยืนว่าอยากเห็นการจัดทำฉบับใหม่
ครับ อือหือ
แต่ว่าไม่เห็นด้วยกับเงื่อนไขในการล็อกเนื้อหาหมวด1หมวด2เนี่ยเขาควรจะโหวตอย่างไร
อืม
ถ้าเขาโหวตไม่
อืม
อืม
เห็นด้วยเพราะเขาไม่เห็นด้วยกับเงื่อนไขเนี่ยกลายเป็นว่าคะแนนเสียงเขาก็ไปรวมกับคนที่ไม่อยากให้มีการจัดทำฉบับ
โอเค
อ๋อ
ใหม่เลย
โอเค
เออ
แต่ถ้าเขาโหวตเห็นด้วยเขาก็รู้สึกว่าเขาถูกมัดมือชกให้ต้องรับเงื่อนไขในการล็อกเนื้อหาตรงนี้เนี่ย
อ๋อเข้าใจละ
ดังนั้นในตอนนี้สิ่งที่เร่งด่วนที่สุดเนี่ยคือการเรียกร้องให้กับให้ทางนายกเศรษฐาแล้วก็ครม.เนี่ย
อ๋อ
มีการทบทวน
ครับ
ตัวคำถามประชามติที่ถูกถามที่ถูก
ค่ะเรื่องคำถาม
ครับ
เสนอโดยคณะกรรมการขึ้นมาเพราะว่า
ครับ
ผมเห็นด้วยนะครับว่าเป้าหมายควรเป็นการจัดทำฉบับใหม่แล้วก็มันมีค่าใช้จ่ายที่ตามมาดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะทำให้กระบวนการเนี่ยมันปราณีตที่สุดนะครับกระบวนการมันสามารถแก้ไขปัญหาได้จริงนะครับถ้าเราได้ฉบับใหม่ใช้งบประมาณไปส่วนหนึ่งและได้ฉบับใหม่ที่ไม่ได้มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยแล้วก็มีลักษณะหน้าตาที่เหมือนกับ60เลยเนี่ยอันนี้ก็คงเป็นกระบวนการที่ไม่คุ้มค่ามากนักดังนั้นเนี่ย
ครับ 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 โอเค
อ่ะเห็นภาพ
ตราบใดที่กระบวนการมันนำไปสู่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยเนี่ยผมคิดว่าคุ้มค่าดังนั้นเนี่ยการ
โอเค
มีความละเอียดเรื่องของคำถามเรื่องของการให้สสรมาจากการเลือกตั้งเนี่ยเป็นสิ่งที่ก้าวไกลให้ความสำคัญ
ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะเข้าใจทิศทางของก้าวไกลละ
เอาเป็นว่าตอบคำถามสวสมชายแล้ว
อ่ะ
กราบขอบพระคุณมากครับคุณไอติม
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณดนัยคุณมาหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะโฆษกพรรคก้าวไกลนะคะคุณพริษฐ์ค่ะ
โอ้โห
ตอบแบบ ตอบหมดเลยอ่ะเห็นทิศทางของก้าวไกลเอาเวลาน้อยไงคุณพริษฐ์เขารู้เวลาน้อยเขาก็ต้องทุกอย่างเลยที่อยากจะบอกสื่อสาร
M16 ชัดๆ M16 ชัดๆ